กอไก่ในสวนบ้านฉัน เช้าคันปลุกฉันตื่นนอน เช้าแล้วกอไก่ตื่นก่อน เช้าแล้วกอไก่ตื่นก่อนกอไก่สั่งสอนฉันไปโรงเรียนกอไก่สั่งสอนฉันไปโรงเรียน สวัสดีค่ะเด
สวัสดีค่ะเด็ก็ๆสวัสดีค่ะครูหมิ
กๆสวัสดีค่ะคุณครูนำ
ว้ค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูหมิว
คุณครูน้
คุณครูน้ำ แล้วก็พี่ลิงนั่นเอง วันนี้นะคะ คุณครูหมิวและคุณครูน้ำจะมีพยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัวกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ มาให้เด็กๆฝึกท่องกันนะคะเด็กๆลืมหรือยังเอ่ย
ำค่ะ
ถ้าเด็กๆคนไหนจำได้ช่วยท่องไปพร้อมๆกับคุณครูหมิวและคุณครูน้ำด้วยนะคะ
พร้อมๆกับ ค่ะ
อ่า มาดูนะคะ
ตัวเลขกันเลยค่ะ
พยัญชนะตัวเลขนะคะ คือตัว กอไก่ ตัวต่อไป ขอไข่ ตัวต่อไปค่ะ ขอขวด ตัวต่อไปค่ะ คอควาย ตัวต่อไปนะคะ คอคน และก็ตัวต่อไปก็คือตัวคอละคัง ตัวต่อไปค่ะ งองู ตัวต่อไปนะคะ จอจาน แล้วก็ตัวต่อไป ชอชิง อ่า ชอช้างค่ะ ก็ ซอโซ่ค่ะ แล้วก็ตัว ชอกระเชอค่ะ
ตัวต่อไปนะคะ ยอหญิง ต่อไปค่ะ ดอชะดา ต่อไปค่ะ ตอปะตัก ต่อไปค่ะ ผอฐาน ตัวต่อไปนะคะ พอนางมนโท ต่อไปเลยค่ะ ทอผู้เฒ่า ต่อไปนะคะ นอเนน ต่อไปค่ะ ดอเด็ก ตอเต่า ตัวต่อไปนะคะ ถอถุง ตัวต่อไปค่ะ ทอทหาร ตัวต่อไปนะคะ ทอโท
นอหนูค่ะ บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง
ตัวต่อไปนะคะ วอแหวน ตัวต่อไปค่ะ สอสลา ตัวต่อไปนะคะ สอฤษี ตัวต่อไปค่ะ สอเสือ ตัวต่อไปนะคะ หอหีบ ต่อไปค่ะ ลอจุลา ตัวต่อไปนะคะ ออ่าง และตัวสุดท้ายค่ะ ฮอนกฮูกค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูน้ำกับคุณครูหมิวนะคะ ก็มีพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ มาให้เด็กๆฝึกอ่าน ฝึกท่อง แล้วก็ฝึกเขียนกันด้วยนะคะ
ค่ะ
เด็กๆอย่าลืมนะ อยู่บ้านฝึกท่อง ฝึกอ่าน แล้วก็ฝึกเขียนด้วยนะคะ จะได้เก่งๆค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกไปแล้วนะคะ ส่วนการบ้านวันนี้เป็นไงคะคุณหมิว
ให้เด็กๆนะคะ หัดท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ จากใบที่คุณครูหมิวให้ไปนะคะ และหลังจากนั้นก็ทำในใบงานค่ะ
ใบงานค่ะอ่าใบงาน กอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ ที่คุณครูปั๊มการบ้านให้หน้าการบ้านวันที่สิบห้านะคะ ให้เด็กๆฝึกเขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ เขียนเสร็จแล้วก็ให้เด็กๆถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูแนบกับใบงานเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้
อ่าและที่สำคัญนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อจริงของตัวเองด้วยนะคะเดี๋ยวเด็กๆจะลืมซะก่อนเนาะ
อ๋อเขียนชื่อจริงใช่ค่ะเขียนชื่อจริงเลยนะคะ
ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยสอนนะคะ ให้หัดเขียนชื่อจริงตรงนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูหมิวและคุณครูน้ำขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สำหรับวันนี้ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย